นี้เราจะไปรับน้องบอสแต้นหัดเล่น เป็นครั้งแรกเดี๋ยวมันอยู่ไหนอยู่นี่ เชี่ยทำไมไปเกิดนู่นวะ
จะเล่น กลางสี่แยก
ไปรับสมาชิกไอ้บอสแต้มอยู่ไหน
แป๊บหนึ่งกูจะเรียกรถ
เดี๋ยวเวลาบอสแต้มก่อนแล้วกัน ไอ้บอสไอ้เหี้ย
ว่าแต่เชี่ย
ที่อะไรเดียวเรียกชื่อผิดเหรอ
อะไรกัน
ชื่อเหมือนกันชิบหายไอ้เหี้ย
ไม่
ต้องลงท้ายไงเนี่ย
ไม่เกี่ยว
ตอนนี้ก็เหลือแค่น้องโอ๊คสินะที่ไม่มี GTA V
น่าจะใช่
งั้นรอ เพราะว่าอันนี้มีสองรหัสกูมี
อย่าชนกู
ใน Epic อีก ใน Epic มีสองรหัสอีกรหัสหนึ่งที่กูให้ไอ้บอสไปอะทางอีเมลอะคือมันใส่ไม่ได้คือมันเชื่อมต่อกับไอ ทาง Steam ไปแล้วเรียบร้อย ก็คือผมมีสองรหัสนะ ID GTA V ก็คือมีอันเนี้ยผมเล่นใน Steam แล้วเนี้ยผมมี GTA V สองรหัสก็คือใน Epic ด้วยผมสมัครด้วยอีเมลแล้วก็ด้วย Facebook ทีเนี้ยผมเอา GTA ให้เพื่อนก็คือเป็นทางของอีเมลผมลองให้เพื่อนโหลดในอีเมลผมดูก็คือมันไม่ได้ ก็คือ GTA ที่เพื่อนผมโหลดใน ID อีเมลผมเนี่ยใน Epic อะ โหลดมาปุ๊บพอเข้าไปมันก็ กลายเป็น ID ผมเฉยเลยก็คือ รู้สึกมันจะเชื่อมต่อกับ ID Steam ผมไปแล้วอะประมาณนั้นเลย นะเพราะว่าใช้อีเมลเดียวกัน แล้วผมก็ลองให้เพื่อนผมอะสมัครด้วยลองเข้า Epic ด้วย Facebook ผม ก็คือใส่ได้เพราะว่ามันมี ผมยังไม่ได้ อีเมลใน รหัสเฟซผมเนี่ยยังไม่ได้เชื่อมต่อกับ Steam ก็คือยังได้อยู่ ผมก็ให้ GTA เพื่อนไปแค่นั้นเนี่ย ก็คือทาง Epic ถ้าเกิดถึงเล่นใน Epic มามันยังไงมันก็เชื่อมใน Steam อยู่ดีเว้ย
ไปไหน
แต่ยังไงกูให้เฟซไปมันโหลดในเฟซเลย ง่าย
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูไปหาไอ้บอสด้วย
ชะนีกวนตีน ไหนบอส
Nope.
ขึ้นมาอีเจ๊มึงมีตังค์เท่าไหร่
ดูเนี่ย สูงบาท
0 บาทได้เดี๋ยวกูพาไปทำภารกิจ หน้า <laughs> หน้ามึงส้นตีนมากไอ้เหี้ยกูนึกว่าป้าข้างบ้านกูไอ้เหี้ย
กูบอกไอ้เหี้ยก็แตกเถอะ บ้านที่บ้าน
กูไม่ได้ยินเสียงมึงเสียงเบาไอ้เหี้ย
เฮ้ย จริงๆ NPC แม่งโคตรเชี่ยเลยสัตว์อยากจะเลี้ยวก็เลี้ยวต้นตีน
เดี๋ยวพาไอ้บอสไปทำภารกิจก่อน ไปก็คือภารกิจไปทำลายรถนั่นแหละไอ้บอสแต้ขึ้นไอ้บอสขึ้นมา
เออขึ้นรถกูไม่ได้อ่ะ
กูไปละ
โอเคระเบิดได้
ป้าไปทำงาน
ไหนไหน
มึงขึ้นรถมาด้วย
เอามาที่ปิดประตูให้
ดื้อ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 
รถกูเทมากกู confirm เหี้ยรถแม่งเร็ว ชนแม่ง
เฮ้ยเฮียนี่ บอสยิงยางแม่งนี่เฮียแม่งเหมือนไส้ไอ้สัส
ต้นตีนอย่า เฮ้ยแค่นี้มึงมาจากไหนเนี่ยมึงมาจากไหน
เอ้ยหยุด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 ยิงหยุดยิง
เหี้ยดีกูต้นตีน ขับรถดีๆกันเป็นไอ้ควาย โทษทีล้อกูหนา
ออกไป เดี๋ยวมาไปไหน
ไปไหน
เขาเรียกว่ารอยไง
ออกมาจะไปแล้ว
ไม่เฟี้ยวไม่เฟี้ยวไม่เฟี้ยวเลยนะไม่เฟี้ยวไม่เฟี้ยวเลยนะ
ชิบหายละรถติด
เดินเนี่ย
ไม่ติดละ นี่มันคือการขับรถใน GTA V เว้ยเชื่อกูถ้ามึงทำเงี้ยมึงรุ่งเงี้ย
รถเหี้ยอะไรดูสภาพรถที่เหี้ย
คือมึงเสียงเบามาก
มันให้ทำอะไร
เบาอีก <coughs> ไอ้เหี้ยมันดูสภาพรถไอ้เหี้ย
อ๋อนี่เข้าโกดัง
อ่ะ
เข้าโกดังเข้าโกดัง
เราจะไปเผารถกันคือไม่ต้องห่วงไว้บอสมึงแค่ไปเก็บถังน้ำมันโง่ๆเพราะว่าอะไรอะไร อ่า
มันบอกให้ทำลาย
มึงมีระเบิดไว้ทำไม
อี กูอีแล้วทำอะไรต่อ
อ่า
อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวให้มึงเห็นนี่ไง
อ่ะ เออ
ไม่ทำใครทำ
สวัสดีครับผมเต้เซนไฟเยอร์นะ
ไม่ทำไม่ทำไม่ทำ ไม่ทำ
ไม่ดำ
ชิดิ
เดี๋ยวตายบอสเดี๋ยวตายออกมา
ไม่ตาย ไม่ทำ ไม่ทำ
เออ
ไม่ทำ
ลงล่างเลย
ไม่ทำ
มึงได้ตังค์ฟรีนะเร็วจะตาย
ไฟไหม้ไฟไหม้
นะ
เดี๋ยวไป
โอ้ย
รถอะ
โอ้โอ้ help me help me
กดไรเดอร์กดไรเดอร์กดไรเดอร์
เฮ้ยไอ้ชินี่
ตู้
ชินี่เอ้ยชีวิตหายไปชีวิตนึงแล้วนะเว้ยไอ้สัตว์มึงใครระเบิดกูไอ้เด็กเหี้ย
ที่กู
ระเบิดมึงอะระเบิดตัวเองไอ้ควายมึงไหม้ตัวเองโง่
ไอ้สัตว์ระเบิดตู้มเข้าข้างหลังกูไอ้เหี้ย
ดูกูลงมากูเห็นไอ้ม้าตาย
ตู้ รถระเบิดไหมไอ้ควาย แล้วกูต้องไปไหนเนี่ย
ขึ้นข้างบน
ต่อ
ก็มึงระเบิดเสร็จแล้วต้องรอออกทางประตูเพราะว่าต้องถึงฉากยิงแล้ว
มาแล้วมึงรอดยัง
ต้องรอไม่หมดนะ
เปลี่ยนปืนนั่น
ไอ้เหี้ยบาด ไอ้สัตว์กูไม่ใส่
นี่ต้องปืนแก๊ปเว้ย ปืนแก๊ป เด็กช่างเขาพบกันเด็กช่างเขาพบกัน
เดี๋ยวพวกกูจะระเบิดตุ้มๆตามๆไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ ไอ้บอสมึงไปหาที่กำบังเว้ยเพราะว่ากูเอาโหมด hard มาทีนี้มึงจะตายหาเว้ยเชื่อกู
ไอ้คนเหม็นมีเหม็นมี
มีไม่
ที่ครับ ไหน
โอ้ โอ้ยอย่าใช้อันนี้ดิไม่มันไม่เฟี้ยวมันไม่ คนมันอยู่ไหนเหม็นมีคนเหม็นมีคน ทำเหี้ยอะไรมึงอ่ะ บอส ความหวังอยู่ที่มึงอ่ะ <laughs> มึงตาย
กูตายหาไปแล้วไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยมึงตายไปเลย
ไอ้บอส น้องบอสสู้ กระสุนมันเข้ามาที่กระบาลกูเลย <laughs> กระสุนเข้ามาที่กระบาล โอ้โหบอสโหดมากกูบอส
ถ้าเห็นว่าตายหัวจะทิ่มทันที
โอ้
เฟี้ยวมากบอส วีใช่ไหมล่ะ
มึงไปหารถขี่มึงไปหารถขี่บอสไปหารถขี่อ้อมอ้อมไปข้างหลังเพราะว่ายังไงมึงต้องขี่ไป ภารกิจมันจะตัดจบทันทีด้วยมึงไม่ต้องยิงไว้ถ้าเกิดมึงหารถขี่หนีให้ได้
มึงไปขโมยรถไอ้เชี่ยมึงจะปีนน้ำเชี่ยอะไรมึงไปเอารถ
มึงจะขึ้นทำไมอย่าปีนไอ้เหี้ย
สปาย
ไอ้บอส
ใช่ที่เล่นพี่เลน ไม่ใช่มันตกตึกเองนะไอ้เหี้ย
ไปหารถไอ้บอส เดี๋ยวมันจะขึ้นบันไดมาแล้ว
ดักนี่ดักนี่ มึงพยายามเล็งหัวเว้ย มึงอย่าเล็งตัว ทำไมกูต้องมาดูมึงเล่นด้วย ดู
แล้วมันก็จะตายแอะ
ยี่ ใครบอกไอ้บอสไม่มีปืน
มันเพิ่งไม่เอาจากศพ
อ๋อมันไปเก็บปืน เออ
เออมึงจะตายห่าแล้ว
เรื่องมึงน้อยมากนะ <laughs> บอสเรื่องมึงน้อยมาก
ไปเอารถไปเอารถไปเอารถหารถหารถหารถไอ้บอสหารถ
บอสด้านหลังบอสด้านหลังบอส ตรงนั้นมันมีรถให้มึงไอ้เหี้ย
หารถหารถหารถ หารถ เฮ้ย แล้วมันก็จะโดนกลืนกลืนกลืน เฮ้ยนั่นไงรถรถรถข้างหน้ายิงยิง
มึงไปตรงลงจอดรถนะ ไอ้บื้อ
ได้ปืนแล้วมึงได้ตังค์แล้วมึงได้ตังค์แล้ว
ได้2,000แบบเหี้ย2,000
เด็กเหี้ย
ตีหนึ่งละตีหนึ่งละพอละ ว่ากูได้ปืนได้ไงไม่รู้
เดี๋ยวมึงตายมันก็หายเอง
อ้าว
อ๋อไปตรงไหนจุดประปาปะ
เราไม่เห็น
เออ
รถกูเลอะมาก
มึงจะตีกระจกกูทำชนตีนอะไรเนี่ย รถกูสวยหรู
เฮ้ย
โอ้ย ยังไม่ได้ฆ่าใครเลยเหี้ย
กูฆ่าได้แต่
มาตายเพราะ NPC
เหี้ย พอแล้วว่าแต่ตายแล้ว
ยัง บอด
แต่แล้วมึงทำรถพังเอง
กำลัง
ไม่เชื่อ
ขวดรถขับยากชิบหายเหี้ย
ไม่มึงเอามาทำไม
จะถึงไหมเนี่ยเป้าหมาย
อย่าเปิดกระโปรงรถ อืม
เออ
หรือเปิดประทุนหลังกู
กูอยากให้กูขอให้ยาแตกที่หมาย
ไม่ทำละ quest ชน NPC ดีกว่ากูเล่นเลย
ขับแบบดอม
อันนี้มึงกูจะพากูไปไหน
จุดฟ้าไง
อุ้ยเชี่ยเจ็ดเลยโอ้โหเชี่ย NPC ขับเชี่ยมาก
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย NPC เมีย
เอ๊ะบอก
การขับรถใน GTA มันน่ากลัว
ไหนเหินดิ
มากูแหลก มากูแหลก
แต่กูเหินให้กูดูดิ
มากูดำดินแล้วมากูดำดินลงไปใต้เนื้อดินแล้ว
มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
กูบัก ตอนนี้กูเห็นทุกอย่างเลยกูเห็นทุกอย่างรอบเมืองเลยเว้ย
ไอ้ม้ามึงเอาเหิน
กูเห็นทุกอย่างรอบเมืองเลยเว้ย
ไอ้ม้ามามึงเหินดิ
เออเหี้ยเลย
กูเห็นเนินแล้วกูทนไม่ได้เออ แค่นี้
มา กูเห็นชั้น bedrock ว่ะมา
แม่งไอ้เหี้ยมึงไปทำอีท่าไหนไอ้เหี้ย
ไม่ไหวละ มันแหลกตอนนี้กูดำดินได้ Jesus
เออไอ้กูต้องทำภารกิจไอ้เหี้ยมาคนเดียว สองคนไม่
กูจะถึงไปดิไอ้เหี้ย
ข้างหน้าไปบอสคือมึงต้องจัดการไอ้พวกเหี้ยนี่ให้หมดนะ
รอกูด้วย
เอาละ
รอกูด้วย
มึงมีบาซูก้ามาละมึงก็ยิงไปใส่มัน
ไม่คือเราต้องขโมยรถมึงนะเนี่ยมันโผล่มาเต็มเลย
เฮ้ยง่าย ใช้บาซูก้ามันง่ายไป
ยาเราต้อง
มันต้องใช้ปืน pistol ปืนพกไง ใช้ pistol เท่านั้น เพื่อความท้าทาย ไอ้เหี้ยกูดำดินน่ะ
ไม่กูจะมอไซค์
กูจะถึงไหมนี่
ยิงยิง
กูจะถึงไหมนี่
โลกวะ เอ้ยไม่ลบอ่ะ
กูไม่เห็นเหี้ยเลยอะมา กูขับชนนู่นชนนั่นชนนี่
ยิงมันบอสยิงมัน
รอกูด้วยโอ้ย วันหลังกูจะไม่เอารถคันนี้มาใช้ละ
ก็เล่นง่ายกว่าพักดี
วันหลังกูจะไม่เอารถคันนี้มาใช้ละมา
ไอ้เหี้ย
บอกกับสถานการณ์เน็ตบ้านไม่ค่อยดี
จัดการมันโอเคบอสมึงขยับรถพวกนี้ออกให้หมดเว้ย
เดี๋ยวเราไม่ออกให้หมด
เออเอาเฉพาะตรงกูอะเอาเฉพาะตรงกูไอ้สัสไม่ใช่มัน
เฮ้ย
เอาเฉพาะ
กูเห็นแล้วกูเห็นเป้าหมายแล้ว
จัด
กูเห็นเป้าหมายแล้วจุดฟ้ากูเห็นแล้วไกลมาก
ขับออกไปเนี่ยอันนี้เอาออกไปขับออกไป
ไปละ
แตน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 
เอาไปขับไป ดันออกไปเลยให้มัน
กูจะใช้ sniper ยิงจากระยะไกล
เดี๋ยวกู อืม
กูคอยสนับสนุนให้
โอ้ยโอ้ยปิ้วปิ้วปิ้ว
กูไปเอารถแล้วกูไปเอารถแล้ว พระเอกต้องมาตอนสุดท้ายจำไว้ มาไรเดอร์ได้กล่าวไว้
ไอ้เหี้ยกูก็เฟิร์มกูเกือบยิงเล่นสัตว์
ไปเอารถข้างในมา
เอาไอ้รถพวกเชี่ยนี่ออก
นู่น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 แค่ดันข้างหน้าไปก็พอละ โปเต้ไปขับรถไปขับรถไปขับรถ
เฮ้ย อย่านะ
เฮ้ยอะไร
มึงจะชนกูเมื่อกี้นี้
ไปขับรถ บอสบอสตามกูบอสมึงจะขับวิบากเลย
ไม่ชน
กูได้รถแล้วกูได้รถแล้ว
เออทำไมนั่นเด็ก
แต่ ระวังนะเว้ยมันจะขี่ตามขับยิงมึงไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรรถนี้หุ้มเกราะ
หมายถึงไอ้บอสไม่ใช่มึง
ไปแล้ว
ขับเหี้ยอะไร
โอ้
รถขวางทางมึงต้องเข้าใจ
อย่าให้หลอดสีขาวเน่า
อืม
รถกูแก่งมาก
เดี๋ยวกูถึงก่อนแล้วกัน เฮ้ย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  ไม่นะ
ในตอนนี้สภาพเน็ตกูดีมากเลยเว้ย
มาเป็นคนข้างหน้าอยู่คนหนึ่ง สามตัว ให้กูช่วยว่า กูช่วยไปอยู่ดี
นี่กูขับเป็นรถโฟร์วิว
รถเฟอร์บี้
โฟร์วิว
ว่าแล้วมึงต้องลง
ไม่เป็นไรรถกูหุ้มเกราะ รถกูเปียว
เหี้ยมันทำว่าเออ ไอ้เหี้ยวะกูตายไอ้สัส
โอ้ยเฮียติดต้นไม้
มากูตายไหม เอาไปกูอะ
ไปนี่ไปนี่
เฮียรถมันจะใหญ่เดือดทะ
ผมช่วยเหลือตัวรู้ผมช่วยตัว
เฮ้ยมาร์ทไอ้หลอดขาวๆอะไรวะมาร์ท
เหี้ย มอไซค์อะ
อ่าหลอดเลือดรถมึงไง
ถ้ามันหมดอ่ะ
ก็แพ้เหมือนกัน ยาก
ก็ง่ายดีนี่ <laughs> ก็ง่ายดีนี่
คาเมนไรเดอร์โดนเหยียบตายไอ้เหี้ย
เสียที่ว่าเลย
กูจะขี่ไปเหี้ยเบรกอยู่เสือ เฮ้ย บอสยิงมันบอส
เฮ้ย
โคตร
ไอ้เหี้ยไม่โผล่หน้าต่างมาไอ้จอห์นวิกไอ้สัส
ครับ ครับ กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุน
ใกล้ถึงเป้าหมายแล้วเป็นแค่เดียว
ยิงยางยิงยาง ยิงไม่โดนหัวยิงยางแม่ง
โอ้ย ต้นไม้เป็นเฮียแล้ววะ
เฮ้ยเฮ้ย
แม่เลือด
เฮ้ยมันจะเลี้ยวไปเลี้ยวไปทำไมนี่กูเข้าหัว เฮ้ยมันชนกันเองมันชนกันเอง ไปเลยไปเลยแล้วพี่
เฮ้ยเกือบแหกโค้ง
พี่นั่นคืออะไร
ไม่เคยลูกตะกั่ว
ไม่ได้ดูเยี่ยบอล
โฟวิวอะ <laughs> โฟวิว เอ้ยมันไม่โฟวิวนี่หว่ามันซิกวิว <laughs> มันไม่ใช่สี่ล้อ
โอ๊ย
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
รถกูเหลือแต่โครง เฮ้ยไอ้ที่นี่อะไรเนี่ย
ง่ายยังเลยง่ายยังเลยเมนี้ง่ายมาก
เฮ้ย ไม่ตกไอ้
เอ้ยมาใกล้ถึงเป้าหมายแล้วมา
อ่ะ เบอร์กูไม่มีอ่ะ
หมด
หมด ซิกหวานแล้วหมดได้แล้ว
กด Z กด Z เนี่ย
มาเสร็จแล้วมา
เออนั่นแหละ
ว้าว
mission
กูเล่นมือคนเลย
อยากฆ่ามีไหม
มี
โอ้ไลท์อัพไปสาม
เออเรื่องเอาไปถามพี่
อืม
สี่